นวดต้นคอเออโอ้ดีอ่ะโอ้เก่งว่ะโอ้ยดีจังเลยโอ้ยมือแข็งจังเลยหลานรักเออเออบีบขึ้นหน่อยเออดีว่ะมือหนูแข็งจังเลยไหนดูดูมือดิโอ้โหเก่งจังเลยเป็นหมอนวดได้เลยนะเนี่ย
ยายคน
ฮะ
ยายยายหมอคน
อายใครอ่ะ
ครู
เป็นไรนะ
ครูปอย
ครูบอยอ่าบีบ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 นี่เลยเนี่ยขมับด้วย
หมูไหน
ตอนนี้หัวปวดมากไม่มีตังค์นะเนี่ย
หาควายว่ะ
บีบบีบนี่ทำเงี้ย
อ๋อเหมือนนู่นเหมือนอ่ะ
อืม
ขาวอ่ะ
ทำดีๆเดี๋ยวซื้อขนมให้กินจะเอาอะไรจะเอาอะไรบอกเนี่ยนี่ทำทำงี้ดิ
อายุมะพร้าวอ่ะ
ทำเงี้ย
อายุมะพร้าวอ่ะ
ทำทำดีๆเดี๋ยวซื้อให้
อะไรอะไรปี้
เอาอะไรนะ
อายุมะพร้าว
รูปน้องพาวอะนะ
ใช่
เออที่ไหน
อะไร
ตลาดใช่ป่ะ
ใช่
บีบดีๆบีบดีๆถ้าบีบไม่ดีก็ไม่ได้
อืม
เออมันต้อง
ได้แบบพูด
มันต้องทำงานด้วยมันถึงจะได้ของไม่ใช่ไม่ทำ
อะไรปี้ด้วย
ฮะ
อะไรปี้
สโลปี้
อะไรปี้
อะไรวะ
อะไรปี้
ตลาดช้อปปี้
ได้
โอ้ยอ่าบีบดีๆดิบีบต้นคอด้วย
ขอย่น
อืมเนี่ยบีบแรงๆดิอ๋อโอ้ยมือแข็งนี่โอ้ยเป็นหมอนวดได้เนี่ย
อาจารย์หมอคน
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเป็นหมอได้เลยเนี่ย
ใจคน
ฮะ
ค่ะคนในหมอคน
ก็คนนี่กับคนก็ก็เป็นหมอกัน
ครู
<coughs> หนูจะเป็นครูเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วจะไปสอนใครก็ได้เนี่ย
หนูเห็นเรียน
อ๋อ
เห็นเรียน
อ่าบีบบีบ
ไปไหนวะ
เปื้อนอะไรล่ะมันเปื้อนอะไรล่ะอ้าวบีบดีดีทำดีๆเดี๋ยวคนไข้ก็น็อกกันพอดีอ้าวบีบ
เจ็บมากผมว่า
เออ
ไง
บีบอย่างนี้
เดี๋ยววะ
นี่อะไรบอกให้ทำแรงๆโอ้โห
แต่วะ
อ่ะบีบบีบบีบ
แต่จุด
เออ
เนี่ยกัน
อ่าโอ้โหมือแข็งว่ะโอ้โหโอ้โหเอ้ยตายตายตาย
ใช่
ฮะโอ้ยเก่งอย่างเลยหลานรักเอ้ยโอ้โหมีมีโอ้โหใครแค่สอนด้วยเนี่ยใครแค่สอนเนี่ย
ไม่แนน
ฮะ
ไม่แนน
ไม่แนนสอน
ใช่ไม่เรียนมาแล้วนะ
ใคร
ไม่เรียนมาแล้วนะ
อืมทำได้ทำทำ
เรียนอาชีพอะ
อ่ะเร็ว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 ไหนมีข้อตรงข้อศอกด้วยนะ
แหมเดี๋ยวย่น
ฮะ
จะย่นเหรอ
อืม
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เจ็บ
ไม่นอนหรอก
มันได้
หมอพูดมากจังเลยนวดดีๆครูครูอ่ะครูก็ครูอ่ะพอแล้วหนูเหนื่อย
มันได้หมอครู ใช่ เยอะอยาก